สวัสดีครับ อยู่กับผมเรียวเกมเรียวจากช่องเรียวเกมเมอร์นะครับ แปลกๆด้วย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ที่ช่องผมแข่งกันกินครับ
โอเค วันนี้ก็มีกติกากันอีกแล้วครับ คือการกินน้ำมะนาว3ลูก ไม่ใช่3แก้ว3 ลูก
สามลูกครับสามลูก
3ลูก 3ลูก โอเค กติกาอย่างแรกนะครับ คืออะไรนะลืมให้คนเราพี่จำไม่ได้ เอาง่ายๆฮะทำหน้าเปรี้ยวเหมือนเดิม
EP 3ครับ
EP 3
สามลูกโอเคครับก่อนจะเล่นเกม
อย่าลืมก่อนออกจากบ้านนะครับใส่แมสนี่ใส่แมสใส่แมส แล้วร้านที่สองคือล้างเจลนะครับใส่
ล้างเจลเอาไว้ให้ดู
ล้างเจลเป็นเจล โอเคไม่สมบัติให้เขานะครับ นี่ล้างเจลไม่รู้ ให้หาอันที่มี แต่ละ75ขึ้น70ขึ้น
70ขึ้นอ่ะ
75 70ขึ้นครับ 70 70
70% ขึ้นในแอลกอฮอล์ครับ
ครับ โอเคแต่เราจะเริ่มกินกันแล้วนะครับ พี่น้องประชาชน
เดี๋ยวอย่าสัมผัสตัว
นะ
อย่าสัมผัสตัวกันนะครับช่วงโควิดครับ
ไม่พี่ทำอันนี้
เว้นระยะห่าง โอเค
ก่อนกินจะดีใจเกิน <laughs> โอ้ย พี่วันเลยวันนี้ใช้หลอดแปลกๆเลย
มาใครทำหน้าเปรี้ยวคนนั้นแพ้
พี่ก็งงไอ้สี
หนึ่ง
เส้นขาวๆที่คืออะไร
สองสาม
รสชาติมันแปลกๆขอชิมหน่อย อร่อย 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 โอ้ย โอ้ยเนาะ ทำไมมันรู้สึกมันแปลกๆมันรักเลยอ่ะ
โอ้
รสชาติแปลกมาก
เกินเนาะ
อร่อย
อ้าวเราก็เปรี้ยวเขาก็เปรี้ยว
แล้ววันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้
เดี๋ยวยังไม่หมดเอาพี่โอยังกิน
โน่เต็มเลย
โอ้
เรากินแบบเฉยๆเลย ห้ามตัวเอง
อันนี้วันนี้เราผสมน้ำมะนาวไปด้วย
ไม่จะไปเอ้ย
ไอ้ผู้ผิดขอโทษครับขอโทษ
แต่น้ำมะนาวอร่อยเลย
ขออภัยครับ ผมผสมไอ้นี่ไปด้วยครับน้ำผึ้ง ไม่ใช่น้ำผึ้งสายชูอ้าวทำน้ำเปรี้ยวแล้ว
อร่อย
เปรี้ยวจริงปะ
ไม่เกี่ยวจริงไม่จริงอ่ะก็ยังกินไม่ไหวพี่อร่อยนะ
กินให้หมดเลยเดี๋ยวพี่โอค่อยมาบอกความรู้สึก
โอเค
กินให้หมด ถามหน้าเปรี้ยวแล้วครับ นั่นไง ทำหน้าเปรี้ยวแล้วครับ
อร่อยอันนี้
อร่อย
พี่ไม่ได้เปรี้ยวพี่อร่อยแต่ว่าไ
ไม่พี่อมไอ้เนี่ย
อ้นี่คืออะไร
เปรี้ยว
นี่งงไว้นี่คืออะไร
เดี๋ยว
มันคืออะไร ไอ้นี่คืออะไรพอเสร็จนะคืออะไรไอ้ขาวๆนี่คืออะไร
อ๋อเปลือกเนื้อมัน
โอเคงั้นพี่กินน้ำมา กินไม่หมดเลย แต่อร่อย
โอ้ดูมันวิ่งเดี๋ยวโอ้ยพี่โอ เดี๋ยว
อร่อยมากครับแต่ยังกินไม่หมดนะเรากิน
เมื่อกี้มีคนวิ่งรอบซอยครับไม่ใส่รองเท้าด้วย
เขารู้สึกถึงความอยาก
เมื่อกี้มันเกิดเรื่องนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ผ่านมาด้วยดีครับ
อร่อยครับ ได้
สรุปใครแพ้ครับใครแพ้
โอเค
เพราะเห็นพี่โอทำหน้าเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เดี๋ยว อร่อย
ไม่จริงอ่ะ
จริง
ไม่จริง
รสชาติอร่อยนะแต่เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อย
โอเค ก็ถือว่าทำหน้าเปรี้ยวกันแล้ว
โอเค โอเคทุกคนเลยวันนี้มันยากจริงๆไม่รู้ทำไมมันเปรี้ยวขึ้นจากคราวที่แล้ว
มันยากมากครับวันนี้เนาะ
ผมแบบต้องกินด้วยความใจเกเร
อันนี้เขาพูดว่าต้องกินด้วยความใจเย็นเลย
ครับอย่าลืมนะน้ำเจลแอลกอฮอล์ แต่ลืมไปแอลกอฮอล์มีในเหล้าครับ
พี่โอ
ใส่ไหมลืมพี่เปรี้ยวอยู่
เดี๋ยวดูด้านก่อนอ๋อด้านนี้ ใช่ปะ
อย่าลืม
ด้านไหนวะ
โบ๊ะ
อะไรครับ
ไม่ อะไรไม่รู้โอเค ก่อนจะกลับวันนี้ ขอฝากเอาไว้ว่า อร่อย
กำลังจะเช็คข้าวอย่างดีเลยอร่อย ที่ไหนได้พูดอร่อย
แล้วครับอย่าลืมใส่แมสนะครับ แล้วก็เอาเจลแอลกอฮอล์หรือกินแอลกอฮอล์ก็ได้ครับ ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่มีสาระครับไม่มีสาระ
โอเคนะฮะมาเดี๋ยว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
ครับอันนี้ผมที่มันเปรี้ยวขึ้นนะครับเพราะว่าผมแม่ผมมาผสมน้ำผึ้งเข้าไปทำไมมันเปรี้ยวขึ้นก็ไม่รู้ครับ ไอ้สองลูกที่ไม่ได้ผสมมะนาวก็ไม่ค่อยเปรี้ยวนะแต่ผสมน้ำ ไม่ได้ผมพูดผิดดีกว่า
เรื่องทำน้ำผึ้ง
อะไรวะ ขอไปครับขอไป
คือผสมน้ำผึ้งนะครับเอาง่ายๆ
ผมชอบเรียกน้ำผึ้งว่าน้ำมะนาว
ใช่ครับแล้วมันก็จะไก่เกเรฮะ
อะไรเนี่ย
โอเค อย่าลืมนะครับ
ผมผสมน้ำผึ้งเนี่ยโอ้โหเปรี้ยว
ก่อนจะลาวันนี้ ขอฝากเอาไว้ว่า ใจเกเรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอยากใจก็ต้องหาเธอนี่ ไม่รู้หาทำไมหามุกอะไรมาไม่รู้เพราะว่าคิดมุกเพิ่งคิดเลย อย่าลืมนะครับ
เพิ่งคิดสดๆเหรอ
สดๆเลยไม่เกี้เลย
โป๊ไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้วหายไปแล้ว
วิ่งรอบสนามวู้
ครับ อย่าลืมนะครับ
น้องใจอ่ะ
ไปดูพี่หลามใจเกเร
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบาย